จับโอเคสวยรอบนี้โดนแล้ว โดนไหมเต็มเต็มไหมเต็มเต็มไหมโอ้โหทุกคนชุดเดียวแตกครับน้องๆทุกคนครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้พี่ติดสายปืนมากครับน้องคือพี่ทำการเล่นสายปืนไปเมื่อวานใช่ไหมทุกคนแล้ววันนี้พี่เล่นทั้งวันเลยครับน้องๆคือต้องบอกเลยว่าสายปืนเนี่ยมันเล่นมันมากทุกคนนะแบบเล่นมันจริงๆอ่ะจากตอนแรกที่พี่เนี่ยไม่ชอบเล่นสายปืนแต่ว่าตอนนี้พี่เปลี่ยนใจทุกคนตอนนี้พี่ชอบเล่นสายปืนมากทุกคนและวันนี้นะครับพี่ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยสายปืนให้น้องๆดูกันอีกเช่นเคยนะซึ่งวันนี้พี่จะเอาเป็น Sharkman ไปผล Dark ไป Obsidian Rifle แล้วก็เอาเป็นโซเคนไปกับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่ามันน่าจะเอ่อตันนานใช่ไหมทุกคนคือเอาโซเคนไปทำการตันนะครับพี่คิดว่ามันคงจะเออตันนานแล้วก็ตันดีกว่าโพนะแล้วพี่ก็อยากรู้อีกว่าถ้าเอาเป็นหมัด Sharkman ไปดูซิว่าหมัด Sharkman เนี่ยมันจะแรงกว่าหมัดซุปไหมทุกคนเอาเป็นว่าก่อนไปดูคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ถ้าใครกดแล้วก็ไปรับชมคลิปเลยกับผมไปกันเลยครับใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลย ร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruit และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมก็เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกคนนะครับผมนะก็กลับอยู่กับพี่อีกแล้ว Jamemy ครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับก็ตามชื่อคลิปเลยครับน้องๆพี่ก็จะมาล่าค่าหัวด้วยสายปืนกับหมัด Sharkman ให้น้องๆดูกันครับผมนะซึ่งต้องบอกเลยว่าหมัด Sharkman เนี่ยเป็นหมัดที่เจาะอาคีดีมากบวกกับสายปืนที่เจาะอาคีดีพี่อยากจะรู้ว่าถ้าสองอย่างนี้อยู่ด้วยกันอยากจะรู้ว่ามันจะ work ไหมทุกคนอ่าก็ต้องมาลองดูกันนะซึ่งก่อนไปดูคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยทุกคนนะเดี๋ยวเรามาทำการหาล่าค่าหัวกันดีกว่าซึ่งพี่คิดว่า combo ที่พี่จะใช้ก็ประมาณนี้เลยครับน้องๆทำการหาจังหวะจับทุกคนจับอย่างนี้ปุ๊บทำการกดโซเคนปืนพิษปุ๊บปุ๊บยิงหนึ่งทีแล้วก็ปุ๊บปุ๊บประมาณนี้เลยทุกคนนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ combo ที่พี่จะใช้ในวันนี้นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า combo นี้มันจะ work ไหมทุกคนก็ต้องมาดูกันนะอืมทำการช้าน้องเขาหนึ่งหนึ่งกันดีไหมมาอ่าน้องเขาตอบโอเคมาเลยแม่สาวน้อยจึ๊บจึ๊บจึ๊บมาเอายังเอาแล้วออกมาเอาแล้วก็มาสิครับผมพี่อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะครับเดี๋ยวขอทำการตั้งใจเล่นดีกว่าทุกคนเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากเสียค่าหัวเนาะ
Okay.
ปึ๊บปึ๊บมาจับมาจับไม่โดนแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหไม่ทันทุกคนน้องเขาหลุดไปทุกคนทำไม combo มันหลุดได้ไปทุกคนอ่าจับโดนสวยปึ๊บอ่าอย่างนี้ทุกคนสวยสวยมากสวยมากสวยมากโอ้โหโดนไม่ครบทุกคนถ้าโดนครบมีโอกาสจะเจ็บกว่านี้นะครับใจเย็นใจเย็นเราทำได้ทุกคนปึ๊บ อ่าล็อกโดนสวยมาทำการยิงโซเคนปุ๊บ เรียบร้อยไม่เรียบร้อยเรียบร้อยสวยแต่ครับผมคือพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าหมัดเงือกกับหมัดซุปเนี่ยหมัดอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับแต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าหมัดเงือกมันเจาะฮาคิดีกว่าหมัดซุปนะเออคือตอนนี้พี่บอกเลยว่าพี่ทำการล็อกแทบไม่โดนเลยทุกคนเมื่อกี้นะล็อกแทบไม่โดนจริงๆอ่ะแต่ขอทำการล็อกแบบแม่นๆสิคือต้องแบบปุ๊บ ทำการกดโซเคนปุ๊บปุ๊บ อันนี้คือ combo นะครับแต่ว่าพอใช้จริงพี่กดไม่ค่อยโดนเลยอ่ะ คือจริงๆ combo มันก็เล่นไม่ยากนะแต่ว่าพี่กดมั่วไงทุกคน <laughs> คือตอนนี้มันก็เป็นเวลาดึกนะมันก็แบบเบอร์เบอร์นิดนึงนะครับน้องๆเฮ้ยหาข้ออ้างเป็นเล่นนะครับพี่เจมส์เนี่ยเดี๋ยวเรามาถามน้องเขาอีกรอบสิว่าจะแก้ตัวไหมเออแม่สาวน้อยอีกรอบไหมอ้าวมาถ้าเองไม่ยอมแพ้พี่ก็จะสู้กับเองให้นะมาจึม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 เอาทำการล็อกมันทุกคน ล็อกโดนยิงโซเคเหมือนเดิมอุ้ย ไม่โดนทุกคนเมื่อกี้ skill ว่าวอีกแล้วอ่ะภาวนาอย่าให้น้องเขาเล่นบนฟ้านะครับถ้าปืนพิษสู้บนฟ้าบอกเลยว่าสู้ยากมาก แต่ว่าน้องเขาสู้บนพื้นก็โอเคอยู่โอเคอยู่ ล็อกมาสวยโดน โซเคนไป เอ้า skill skill ทำไมเลขสี่กดไม่ติดวะโอ้ย มันเป็นจังซี่เลขสี่กดไม่ติดเสียเชิงหมดนะครับผมชงเชิงตอนนี้คือไม่มีแล้วทุกคน เอ้าจับมาสวยปึ๊บ ซึบยิงหนึ่งทีปึ๊บปึ๊บโอ้โหทุกคนเกือบโดน skill Z ถ้าเมื่อกี้โดน skill C นะบอกเลยว่ามีโอกาส one shot ทุกคนแต่ว่าไม่โดนนะครับคือพี่กดช้าไปนะ คือจริง combo มันก็ไม่ได้ยากแต่ว่าพี่กดไม่ทันนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอใหม่ปึ๊บขอแก้ตัวซิพ่อหนุ่มน้อยเฮ้ยแม่สาวน้อยอ่าเรียบร้อยได้มาสองศพแล้วทุกคนสวยสวยเดี๋ยวเรามาสู้กับคนอื่นบ้างไหมอืมพ่อหนุ่มน้อยบนต้นไม้สู้กับพี่เปล่าสู้กับพี่เปล่าเออทุกคนเดี๋ยวพี่ขอลองเปลี่ยนเป็นผลน้ำแข็งสิอยากรู้ว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันจะ work กับผล dark ไหมทุกคนแต่ส่วนตัวพี่คิดว่าพี่ชอบเล่นผล dark มากกว่านะครับเพราะผล dark มันพิ้วนะทุกคนมันพิ้วกว่าอืมน้ำแข็งน้ำแข็งผลไอซ์อยู่ไหนเอ่ยนี่ผลไอซ์แล้วก็ทำการลงไปข้างล่างเพื่อทำการเอา skill awake ออกนะครับ ลงข้างล่างก่อนอ้าวโดดไม่ลงอีกเจริญพร โอเค เดี๋ยวทำการเอา skill V ออกนะ skill V เอาออกแล้วกันโอเคคือพี่ก็เห็นนะบางคนก็เล่นสายปืนกับผลน้ำแข็งนะแต่ว่าพี่เขาเล่นสายปืนกับผล dark แล้วกันรู้สึกว่ามันพิ้วกว่าเยอะเลยนะ รอบนี้น้องเขาเล่นบนฟ้าไว้ทุกคนงามไส้แล้ว บนฟ้าพี่จะสู้ได้ไหมเนี่ย หาจังหวะจับไปดีทุกคน หาจังหวะจับไปดี คือ skill V ถ้าไม่ awake มันไม่สามารถล็อกบนฟ้าทุกคนนะใจเย็นใจเย็นต้องมีจังหวะจับ ปึ๊บ อือหือ อ้าว ไปไหนแล้วน่ะแม่สาวน้อย น้องเขาไปไหนอ่ะอ้าว ไปตีบอสซะงั้นทำการช้าน้องเออ คนนี้ดีกว่าเออเฮ้ยคนนี้เล่นสายปืนเหมือนพี่ใช่ไหมเนี่ยเออมีโซเคนด้วยนะหนึ่งหนึ่งกับพี่ป่ะพ่อหนุ่มน้อยโอ้ผมมาแก้มืออ้าวเองเคยแพ้พี่มาก่อนเหรอมาสิ มาสิจะมาแก้มือใช่ไหมมาเลยมาเลยสามสองหนึ่ง let's go มาทุกคนน้องเขาจะมาแก้มือนะครับแต่ว่าพี่อ่ะจะไม่ยอมแพ้น้องเขาหรอกบอกเลย ตันเอ้าไม่โดนจบแล้ว <laughs> ตันไม่โดนทุกคน คือผลน้ำแข็งเนี่ยบอกเลยว่าพี่เล่นกากมากทุกคน แต่ก็จะพยายามเล่นเต็มที่นะครับน้องๆ อ่าโดนไปหนึ่งทีสวย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ยังไงแต่โอกาสมันก็ต้องมาโอกาสมันก็ต้องมาพี่บอกแล้ว จับโอเคสวยรอบนี้โดนแล้ว โดนไหมเต็มเต็มไหมเต็มเต็มไหมโอ้โหทุกคนชุดเดียวแตกครับน้องๆโอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยหมัดเงือกกับปืนพิษถ้าโดนเต็มๆชุดเดียวก็แตกเหมือนกันนะครับโอ้โหพอๆกับหมัดซุปเลยทุกคนแตกเหมือนกันอ่ะโอ้โหแรงมากแรงมากแรงมาก สุโคยทุกคนสุโคยเลยนะครับแรงมากอ่ะแรงจริงๆมาแม่สาวน้อยจะสู้กับพี่ใช่ไหมก็มาสิครับผมมาสิครับ หาจังหวะจับไปนี้น้องเขาเล่นมันฟ้าใช่ไหม โอ้โหทุกคนโดน skill ซุยๆไปเอาจับมาสวยสวยเอาโซเคนไปกินไหมจ๊ะแม่สาวน้อยปึ๊บ โอ้โหทำไมน้องเขาหลุดไปทุกคน ทำไมน้องคนนี้หลุดออกได้วะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแม่สาวน้อย ทำการจับทุกคนปึ๊บโดนไหมไม่โดน <laughs> จับไปไหนวะเนี่ย เปี้ยงผลักไปก่อน อืมล็อก ล็อกปุ๊บไม่โดนอีก เอ้าเรามันโดนเฉยเลยปึ๊บปึ๊บเอ้าเจ็บเจ็บอื้อหือจับไม่โดนทุกคน คือพี่ก็ยังคอมโบไม่ค่อยคล่องนะครับเพราะว่าพี่ก็เพิ่งหัดเล่นได้ไม่นานนะสายปืนเนี่ยก็อาจจะแบบเออมั่วๆซั่วๆมานะครับแต่ก็จะพยายามให้มันติดละกันทุกคน แม่หนูโอ้ยทุกคนล็อกโดนไหมโอ้โหไม่โดนอีก นึกว่าล็อกโดนหลบบักกี้ก่อนจึ๊บ ทำไมน้องเขากับพิ้วจังไว้ทุกคนน้องอย่างพิ้วเลยอ่ะ พิ้วเกินแม่สาวน้อยก็พิ้วเกินนะทำการจับมาเอาไม่โดนอีกปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าวอีหนูอีหนูในกระตุกเหรอเมื่อกี้ หลบอือหือเจ็บเอ้าตันไม่โดนเลยทุกคน ตันพี่ตันไม่โดนจริงๆอ่ะทุกคนพี่จะแตกกันเนี่ยเอ้าโดนอยู่ สวยเอ้า ไปไหนแล้วเนี่ยงงงงมากทุกคนตอนนี้ ลงพื้นสิลงพื้นสิปึ๊บโอเคทุกคนล็อกโดนไหมไม่โดนโอ้โหมันล็อกยากมากเลยทุกคนเอ้า ปึ๊บปึ๊บอือหือพี่ก็ต่อยไม่โดนอีกแต่ว่าน้องขับกระตายแล้วทุกคนทีเดียว ปึ๊บ เปี้ยงระเบิดไม่โดนมาทุกคน เอาสิแม่สาวน้อย จงมอบค่าหัวมาให้พี่ซะดีๆนะครับผม อ้าวเรียบร้อยไหมเรียบร้อยมาจับมาทุกคนสวย เรียบร้อยกว่าจะฆ่าน้องเขาได้บอกเลยว่าใช้เวลานานมากครับทุกคนพี่ขอเปลี่ยนไปเล่นผลมืดดีกว่ารู้สึกว่าผลน้ำแข็งพี่เล่นหน้ากากมาทุกคนล็อกไม่โดนเลยทุกคนเล่นผลมืดดีกว่านะครับผลมืดน่าจะโอเคกว่านะสำหรับพี่นะเอาผลมืดมาดีกว่าเดี๋ยวเรามาหาสู้สักอีกหนึ่งคนไหมทุกคน เดี๋ยวหาสู้อีกสักหนึ่งคนไหมเออเองจะสู้กับพี่เหรอพ่อหนุ่มน้อยสู้กับพี่เปล่ามามามาสิครับพ่อหนุ่มน้อย ตึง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 ว้าวน้องเขาเล่นสายปืนด้วยอ่ะเนี่ยมา สายปืนเวสสายปืนเดี๋ยวดูกันซิว่าของใครมันจะของจริงโอ้ยหลบได้ทุกคน มา ล็อกมาทุกคน ล็อกคืนไม่โดนอีก เอาจับมา อุ๊ย หลบก่อนชิปเป่งกันทุกคน งามไส้ โอเค ยังจะหนีได้อยู่นะครับ คือ combo ของเอ่อปืนพิษคืออย่างแรกคือต้องจับให้โดนนะครับ จับโดนทำการกดโซเคนปึ๊บ เอ้า ต่างคนต่างโซเคน งามไส้เลยทุกคน เฮ้ย ทำไมพี่โดนอย่างเดียวเลยอะ เอ้า ทำไมเป็นฝ่ายพี่โดนมาทุกคน คือน้องเขาเลือดไม่ลดเลยอะ เลือดพี่เกือบหมดหลอดนะครับ โคตรสวย สวยจริงทุกคน จับมา โดนไหม ปึ๊บ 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 โอ้โห ทุกคนเกือบแตกนะครับ ถึงแม้ว่าจะคอมโบไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็เจ็บเหมือนกันนะ เขาเรียกว่าต่อได้อยู่ทุกคน ต่อได้อยู่นะ เออ อ้าว ล็อกมาทุกคนสวย ทำการปึ๊บปึ๊บ แตกไหม ไม่โดนอีก โอ้โห นึกว่าโดน หลบ หลบโซเคน เอาชิปเป่งแล้ว หลบ หลบได้อยู่ สวย หลบได้ ตันโดนไหม อ้าว ล็อกโดน สวย ยิงโซเคนไป ตายไปน้องชาย บ๊ายบาย โอเค ได้ค่าหัวมาหนึ่งหมื่นโอเค ทุกคนบอกเลยว่าเยี่ยมยอดมากครับน้องๆ คือพี่คิดว่าหมัดซุปกับหมัดชักแมน ถ้าพี่เลือกพี่ขอเลือกเป็นหมัดเอ่อซุปดีกว่านะทุกคน รู้สึกว่าหมัดซุปจะเล่นง่ายกว่า แล้วก็จะติดดีกว่าหมัดชักแมนนะครับทุกคน แต่ว่าหมัดชักแมนมันจ่อคิดดีกว่านะ ก็น้องๆอยากใช้หมัดแบบไหนก็เลือกตามความชอบเลยครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะ ก็มาเล่นสายปืนให้ดูนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้ติดสายปืนมาทุกคน ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาก่อนทุกคนสวัสดีครับ ก่อนไปฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนไปแล้วจ้า